ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ เป็นสถานที่ของ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรง ใช้สถานที่นี้เป็นอู่ต่อเรือนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่สวยงาม
ท่านผู้ชมครับวันนี้มาไกลนะครับ วันนี้คุณศิรภพพาผมมาปั่นที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้เรามาปั่นกันที่จันทบุรีครับ
ครับ
ก็เย็นนี้เราก็เริ่มนะครับที่ แถวเทคนิคจันทบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามแม่น้ำจันทร์นะครับเราจะมุ่งสู่ ทางเส้นทางอ่างหินนะครับ แล้วก็จะไปโผล่ตัวเมืองจันทบุรีนะครับ อันนี้คือบรรยากาศยามเย็นของจันทบุรีนะครับ ที่ท่านเห็นก็คือเป็นแม่น้ำจันทร์นะครับ
ครับ แม่น้ำจันทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยโอ้โหสวยงามนะครับนะ
ครับ แม่น้ำจันทร์จะไหลผ่านยาวมากนะครับจากตัวเมืองจันทร์
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็จะไหลผ่านนะครับ แล้วก็มีการดูแลแม่น้ำอย่างสะอาดสะอ้านนะครับที่ท่านเห็นแม่น้ำสะอาดมากนะครับ
ครับอืม ครับ
เป็นทิวทัศน์ที่ดีมากนะครับในวันนี้ที่เราได้มาปั่นที่จันทบุรีนะครับ
ครับ
ชมวันนี้เราก็มาปั่นจักรยานที่จันทบุรีนะครับนะ วันนี้ปั่นมาถึงอู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกม.0จากกรุงศรีอยุธยามาจากค่ายโพสามต้นมาที่นี่320 กิโลเมตรนะครับนะวันนี้เราจะมาพบกับบุคคล ท่านหนึ่งนะครับ ที่ท่านได้ปั่นจักรยานมานะ เดินทางมาจากกรุงเทพสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ มาถึงจุดเริ่มต้นท่านครับ เราปั่นจักรยานมาถึงตรงไหนแล้วครับตรงนี้
ก็เราปั่นมาจากในเมืองจันทบุรีนะครับ
ครับ
ก็มาทางเส้นเสม็ดงาม
ครับ
และตอนนี้เราก็มาที่อู่ต่อเรือนะครับของพระเจ้าตากสินนะครับที่เสม็ดงามนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ครับ ครับ
ได้มารวมพลแล้วก็มาต่อเรือที่นี่นะครับ เพื่อที่จะเตรียม พร้อมนะครับในกองทัพไทยที่จะไปกู้นะครับ
ครับ ครับ
จากที่
ไทย
ของการต่อเรือ
โอ้โหเป็นโครงการต่อเรือที่จะไป ตีกู้
ไปสู้รบกับพม่านะครับ
กับพม่าครับผมโอเคครับ
ต่อเรือนะครับของ อู่เรือนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระเจ้าตากมหาราชนะครับ
ตากสินมหาราช
พระเจ้าตากสินมหาราช
เห็นแล้วขนลุกเลยนะท่านนะ
ที่จันทบุรี
ครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการกู้แผ่นดินนะครับณจุดบริเวณนี้ ซึ่งประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับที่จารึกไว้นะครับนะพระองค์ นำไพร่พลแล้วก็ ทหารนะครับมาต่อเรือณจุดนี้นะครับ วันนี้ได้มาสถานที่สำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับโดยการที่ ปั่นจักรยานมาก็ถือว่า เป็นบุญนะครับ ที่เรา ชาวไทยรุ่นหลังได้เห็นนะตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ เป็นสถานที่ของ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรง ใช้สถานที่นี้เป็นอู่ต่อเรือนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่สวยงาม นะครับตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นบุญจริงๆนะครับที่ได้มาณสถานที่แห่งนี้ ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ เป็นสถานที่ของ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรง ใช้สถานที่นี้เป็นอู่ต่อเรือนะครับซึ่งก็เป็นสถานที่ที่สวยงาม นะครับตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นบุญจริงๆนะครับที่ได้มาณสถานที่แห่งนี้ ท่านผู้ชมครับ